ที่รัดผม Madmoiselle ค่ะ รหัสสินค้า หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าสามสาม นะคะ พิเศษวันนี้เลยเป็น Shop Star Value แปดร้อยแปดสิบ บาท จากราคาปกติของเขา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท มีทั้งสีดำ สีแดงไวน์แล้วก็สีเบจค่ะ เบอร์โทรของเรานะ ศูนย์สอง หนึ่งสองสามสี่ เก้าเก้าเก้า ค่ะ
ค่ะ และช่วงนี้นะคะอยู่กับเราสองคนอ้าวไม่เห็นแยมไม่เป็นไร
ใช่แล้วนะคะ ตัดมาปุ๊บเห็นไหมทั้งแยมบ้านยาแล้วก็นุกค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะอืม
อ่าเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงเปิดพี่นุกก่อนเขาให้เกียรติคนที่เป็น
เพราะว่า อยู่สูงกว่า คือ คืออยู่สูงกว่าเด่นกว่านั่นเองอะที่คุณกำลังดูอยู่นะคะ
อ่า
นั่นก็คือ Shop Channel Thailand นั่นเองนะคะ
ค่ะ
มีสินค้าเยอะแยะมากมายมานำเสนอ และสำหรับวันนี้เลยเป็นที่คาดผมนะคะ เป็น Shop Star Value ด้วย ซึ่งราคาพิเศษที่คาดผมนะคะ
ค่ะ
ที่รัดผมของเขานะคะ ขออภัยนะคะ ที่รัดผม Madmoiselle
ค่ะ
ซึ่งเป็นที่รัดผมที่เขาบอกว่าพิเศษยังไง พิเศษด้วยแบรนด์ Complex Biz Complex Biz นี่แหละคือแบรนด์นี้เนี่ยนะคะ โด่งดังที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วเขาจะชอบมีอะไรกระจุกกระจิกที่คาดผมเอยกิ๊บติดผมเอยที่รัดผมโบติดผมต่างๆนะคะแล้ววันนี้เนี่ยสินค้าที่เราเลือกมาเลือกแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นด้วยที่รัดผมเนี่ยนะคะ
อืม อืม ค่ะ
Madmoiselle ของเขาเนี่ยคุณผู้ชมข้อดีนะคะ
ค่ะ
เขาใช้ผ้าชีฟอง
ใช่
ชีฟองที่เป็นชีฟองจอร์เจีย
โอ้
no ชีฟอง normally นะคะคุณผู้ชม เป็นชีฟองจอร์เจียค่ะนะคะ
<laughs> และชีฟองจอร์เจียดีกว่าชีฟองทั่วไปยังไง
บ้านชีฟองทั่วไปเขาจะลื่นๆ
อ่า
เคยไหมเวลาแบบเราจับปุ๊บเขาจะลื่นๆ
อ่าอ่า
แต่ชีฟองจอร์เจียเนี่ยถามว่าเขานุ่มสบายแห้งได้ง่ายแล้วนะคะแล้วเวลาใส่แล้วปุ๊บเนี่ยเขาจะมีความเวลาใส่เนี่ยผมคุณจะลื่นแค่ไหนเขาจะเกาะติดกับผมของคุณนี่คือข้อดีนะคะ
เออ อื
ใส่สบายด้วยนะคะ
ม
แล้วก็เย็บของเขาใช้ช่างฝีมือดีนะ แยมดูสิตะเข็บต่างๆเนี่ยเขาแน่นหนานะคะ
อ่าอ่าอ่า
อันนี้เนี่ยดึงโชว์เลยนะคะ
ค่ะ
กล้าดึงกล้าดึงบอกได้เลย ราคาของเขาเนี่ยแปดร้อยแปดสิบบาทนะสำหรับวันนี้เท่านั้น
อ่า
แล้วก็ความน่ารักของเขาเนี่ยเขาจะมีนี่ตัวนี้เนี่ยโลโก้นะคะเขาจะเขียนว่าชูนะคะ
อ่าฮะ อ่า
ชูนี่ก็คือจุ๊บจุ๊บนั่นเองอ่าชูชู
ชุบชุบเหรอ ชุบชุบ
อ่าฮะ นี่
<laughs> เขียนว่านี้นี่ Complex Biz ด้วย
นะคะ เขียนว่าซี บิต อ่าขอโทษค่ะเขียนว่าซีบิตนะคะคุณผู้ชมเราก็คิดว่าชูชูเห็นเขาเขียนว่าเป็นมี Chou Chou ด้วยอ่ะ
เออ ซี ซีบิท Chou Chou
เออใช่แบรนด์ของเขานั่นเองนะคะน่ารักสดใสเลยยืดนะคะเรามาดูกันยืดได้เท่าไหร่
Complex Biz แบนอ่า โอ้
นี่ยืดได้ขนาดนี้เลยนะ
คือด้วยเส้นรอบวงปกติเนี่ยประมาณ
อ่า
สิบสาม เซนติเมตร แต่พอยืดก็คือยืดได้มากกว่า
ใช่
สิบสาม เซนติเมตรขึ้นมาเยอะมาก
ใช่ถูกต้องนะคะแล้วก็ใช้ผ้าเนี่ยความยาวสองเมตรซึ่งเวลายืดแล้วปกติคุณเคยไหมที่รัดผมของคุณยืดแล้วผ้าก็ยืดไปด้วยแล้วก็พอผ้ายืดผ้าตึงปุ๊บมันจะไม่สวยเห็นไหมมันจะเหมือนทำให้การยืดมันไม่สวยขึ้นแต่อันนี้เขาใช้ผ้าเยอะมากเวลาคุณยืดเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีรอยพริ้วๆริ้วๆอยู่นะคะยังดูสวยงามอยู่อ่านะคะคาดผมได้นะคะเข้ากับผมได้ง่ายๆเรามาถามกันเลยดีกว่าว่าที่คาดผมนี้เข้ากับผมแยมยังไงอ่ะมา
ค่ะ อ่า อ่า อือหือ ค่ะ อ่า อ่า เออ ต้องเป็นแยมใช่ไหม
ใช่เพราะว่าผมสั้นถูกนะคะ
เอาไม่งั้นจะมาทำไม อ่ะได้ได้ได้เดี๋ยวลองดู
นี่ คือให้ทดลองเลยอือหือ
นี่เวลาใส่นะ ใส่เข้าไปเหมือนแบบที่คาดผมปกติที่มัน
อ่ะอันนี้นี่เป็นเป็นครั้งเป็นการ mix and match เป็นการ
อ่ะเป็นสร้อยคอออกไปแล้วไม่ใช่
อ่า
อ่ะเหมือนที่คาดผมปกติที่แบบ
เออเป็นสร้อยคอก็สวยนะเออเออเหมือนเหมือนมิจี้เลยอ่ะคุณผู้ชม อุ้ยอันเดียวนี้เป็นสร้อยคอได้ด้วยอ่ะแปดร้อยแปดสิบบาทนะคะสามสีเลยนะ
เออ
สีเบจนะคะ
อ่ะ
แดงไวน์แล้วก็สีดำ
อ่ะแล้วก็อย่างนี้
อันนี้คาดผมขึ้นมา
คาดผมขึ้นมาน่ารักไหม
เออน่ารักน่ารัก น่ารักน่ารัก
อ่ะผมน้องมาปิด
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
อันนี้ต้องไปอยู่ข้างๆเนาะ
อ่า อยู่ข้างๆก็ได้จะดูแบบโชว์โชว์แบบเก๋ๆหน่อย
อ่ะ อ่ะนี่ขอขออนุญาต
เห็นไหมน่ารัก เพราะว่าขนาดยืดขนาดนี้คุณผู้ชมยังจัดได้เลยว่าตรงช่วงตรงช่วงนะคะที่เป็นผ้าชีฟองจอร์เจียของเราเนี่ยเขาก็จะไม่ยืดตาม
อืม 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 อ่ะเดี๋ยวเอาผม
elastic นะคะ
อ่ะ
ของตัวที่รัดผมด้วยนะคุณผู้ชมนี่แหละ
ใช่นี่
นะคะเห็นแยมรักละ
เออก็ยังเป็นย่นย่นอยู่นะ
ใช่เห็นไหมแต่ก็ยังดูสวยดูน่ารักเหมือนผูกโบเลยอ่ะอุ้ยที่คาดผมแบบนี้น่ารักจังเลยอ่ะเท่าไหร่คะ
แปดร้อยแปดสิบบาท
อื มราคาเต็มของเขาเท่าไหร่คะ
ราคาเต็มเหรอคะหู
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ไม่ขายเนาะ
<laughs> เลิกทำทำไม
ไม่ขายวันนี้นะคะ เฉพาะวันนี้เท่านั้นเลยที่เรียกได้ว่าเป็น
ค่ะ
Shop Star Value ซึ่งน้องแยมใส่แบบแรกแล้วชื่นชอบรีบโทรเข้ามา
อื ม อ่า
สาม สีให้คุณได้เลือกเลยนะคะทั้งสีเบจนะคะ
ค่ะ
สีแดงไวน์นะแล้วก็สีดำด้วยค่ะ คุณผู้ชมทำไมวันนี้เนี่ย
ค่ะ
accent ชัดเจนเหลือเกินนะน่ารักค่ะเอาล่ะเราขอรวบผมเลยละกันหน้าที่หลักของเขาคือการมัดผมรวบผมนั่นเองนะคะ
น่ารักนะ สีเบจ อ่ะ อ่า นี่นะ อ่ะใช้เดี๋ยว
อืม หูหลุดนะคุณผู้ชม คือเวลาคุณผู้ชมมัดผมเนี่ยก็จะต้องมีการมัดผมแบบน่ารักเยอะแยะน่าน่ารักกุ๊กกิ๊กใช่ไหมห
<laughs> ค่ะ อ่ะเดี๋ยวหันข้างอย่างนี้ให้ดีกัว่าเออ
นข้างนะ
หันข้างให้
คือเวลามัดเสร็จแล้วเนี่ยปกติเนี่ยเราจะมัดแบบนี้
ค่ะ อ่ะมัดยังไง
คิดออกปะเราจะมัดแบบนี้เรียบๆนะคะวิธีการโชว์มัดจะแบบเป็นมัดแบบเรียบๆก่อน
อือฮึ ค่ะ
นะคะ ดูดูผ้าของเรา ดูยางรัดผมของเราหลาย
อ๋อ
ๆ แบบนะคุณผู้ชม
ค่ะ
มัดแบบเรียบๆอันนี้คือมัดแบบเรียบๆโชว์ให้ดูเลยนะคะ
เฮ้ย จริงๆแล้วอะยำผมบางนะ แต่ว่าก็อยู่นะ
อืม อยู่เห็นไหมนะคะ
เออ
ผมบางผมหนายังไงขนาดไหนอยู่นะคะคุณผู้ชมสำหรับที่รัดผมอันนี้แบบเรียบๆนะ
อืม ค่ะ
นะคะ เราก็จัดจัดจัดทรงให้ดูแบบเก๋ๆหน่อยนะคะ แล้วแต่เลยเขาก็จะมีรูปทรงของเขานั่นเองเอาล่ะต่อกันเลย
อ่า
คือมัดเรียบๆแล้วแล้วบางคนอาจจะชอบแบบมัดแบบสูงๆคือสูงๆแน่นอนว่าผ้าที่รัดผม
อืม อืม หันให้เห็น อ่า
Madmoiselle นะคะ หรือที่รัดผมแบบนี้ทั่วไปเนี่ยเขาจะรัดไม่อยู่ใช่ไหมแยม
ค่ะ ใช
เพราะว่าเวลารัดปุ๊บเนี่ยผมเราจะลื่น
่
ลื่นแล้วก็จะไหลลงมานั่นเอง
หลุด
อ่าถูกต้องนะคะใช้ไปใช้มาเนี่ยก็จะหลุดนั่นเองนะคะ
อ่า
เดี๋ยวเราจะมาเทสกันว่าเป็นยังไง
อ่า
ใช้แล้วจะลื่นไหลหลุดไหม
ก็คือถ้าเป็นยางอื่นเนี่ยเราต้องแบบมัดยางเส้นเล็กๆสีดำเข้าไว้ข้างในก่อนแล้วค่อยมัดอันที่เป็นโบสวยๆเนี่ยไว้ข้างนอก
อืม ใช่ ถูก ถูก
มันก็จะดึงผมแล้วก็ตึงไปก็จะเจ็บศีรษะเจ็บผมอีกแต่ว่าอันนี้ไม่อันนี้อยู่เลย
อ่า นี่ อยู่ไหม
อยู่ค่ะสบายด้วย
นี่เห็นไหม เห็นไหมคุณผู้ชมอยู่เลยนะคะ
นี่สบายด้วยเอออยู่เลย
ไม่ลื่นไม่ไหลแล้วก็ไม่หลุดด้วย น่ารักเลยอ่ะ
ใช่แล้วก็ไม่ไม่ดึงแบบไม่กินผมแบบไม่ดึงไปจนเจ็บนะไม่เลย
เฮ้ยแยม เจ็บไหม อืมไม่ล้างไม่ล้างผมตรงช่วงข้างบนนี้ใช่ไหม
ไม่ล้างไม่ล้างอ่า
อ่า แบบใช้แบบพอดีเลยใช่ไหมอ๋อ
ใช่
นี่แหละคุณผู้ชม ซื้อเลยแปดร้อยแปดสิบบาท แยมสักอันไหมคะ
อันนี้อันนี้สีอะไรคะที่ใช้อยู่ตอนนี้
พอดีเลยนะอันนี้สีเบจ สีเบจสีเบจสวยมาก
สีเบจใช่ไหม
อยากจะลองสีไหม
สีแดงสีแดงสีแดง
สีแดงไวน์นะคะ
อืม สีเบจนี่ก็ได้กับสีผมหลายๆสีเลยใช่ไหมหลายๆทุกค่นสีผมอะไรก็อ่ะ
สีแดงไวน์ อืม ใช หรือ
อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยน
อาจจะมีอีกแบบนึงคือมัดข้างๆอย่างนี้ใช่ไหมขอขอนิดนึงได้ไหมแยม
อ่ะ อ่ะได้
เป็นสาวหวานนะคะ ขอนิดนึงคือปกติแล้วเนี่ยผู้หญิงทุกคนเนี่ยบางทีเนี่ยเขาจะมัดข้างๆ
อ่ะได้ อ่ะ ค่ะ
ก็จะดูน่ารักอยู่ละอ่ะน่ารักกุ๊กกิ๊กอยู่ละนะคะ
อ่ะ นี่อ่ะมัดให้
แบบนี้ นี่อย่างนี้นะคะ
ปึ๊บ
ก็จะดูน่ารักเห็นไหมเป็นสาวหวานแบบน่ารักน่ารักนะคะอาจจะติดกิ๊บนิดๆนะคะ
อ่ะ อืม
แบบนี้ก็จะดูแบบเก๋ๆถูกไหมอ่ะแต่ว่าขอลองนิดนึง
อ่ะ เออ
เพราะว่าบางทีเนี่ยเราอยากจะเสริมแบบเปียไง
ค่ะ อ่ะเปีย
อ่าขอเปียนิดนึงนะคะ วันนี้เนี่ยแยมมาเป็นแบบผมให้เลยต้องขอขอบคุณนะคะ
ได้
ที่ให้เล่นผมด้วย
<laughs> ชอบจังเลย
อ่านะคะ
<laughs> อ่ะนี่เปียใช่ไหม
นี่อาจจะเปีย ใช่ คือจับเปียแบบเบาๆ
ค่ะ
เปียแบบหลวมๆ คือแบบสมัยนี้เขาก็ชอบนะ
อืมอืม
เด็กๆ เด็กๆ มหาลัย เด็กๆ มัธยม อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วถ้าใช้แบบที่ยางรัดผมแบบเนี้ย
ค่ะ เอาสีอะไร
สีสีสีอะไรก็ได้
เอาสีเอาสีสีแดงสีแดงสีแดง
สีแดงอ่ะ โอเค ถ้าใช้แบบยางรัดผมแบบเนี้ย มัดตรงปลายเนี่ยหลุดง่าย
อ่า หลุด
ถูกใช่ไหมแต่ว่าปลายอันเนี้ยคุณสามารถทบแล้วก็ไม่ได้หลุดง่ายนะ ไม่ได้หลุดง่าย ๆ เลยนะ
ปึ๊บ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 
อืมเขาค่อนข้างที่จะแน่นเลยทีเดียว
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
เนี่ย อันนี้สองทบแล้วอะอันนี้สองทบยังอยู่แน่นเลยอะเห็นปะ
น่ารักอ่ะ
ใช่ เนี่ยสองทบนะคะ
อืม
หรือคุณจะทบอีกสามสามทบก็ได้แล้วแต่เลย ผมหนาผมบางได้หมดนี่อย่างที่เราบอกแบบนี้ก็น่ารักเนาะดูเก๋ๆดูสบายๆแบบเซอร์ๆด้วยนะคะ
อืม ใช่ เออเอาเอาอันนี้ออกมา
นี่แหละ อือฮึ
เอาฝั่งนี้ออกมาให้ดู
โชว์ได้นะคะ ตรงนี้ที่มีคำว่า
เออ
C Beach นะคะ แบรนด์ของเขานั่นเองนะคะ Complex Biz นั่นเองค่ะ
อ่า นี่อ่ะต้องหันมุมไหนนะ
นี่เบอร์โทรของเรานะคะ เบอร์อะไรคะแยม
ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า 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 ค่ะ Shop Star Value ของเราในวันนี้นะ ที่อยู่ที่ผมของยามตอนนี้คือสีแดงไวน์นะคะ ไม่ใช่แดงสดนะ เป็นแดงโทนเข้มออกไปทางสีเหมือนไวน์องุ่นนั่นแหละค่ะ แล้วก็ยังมีสีดำด้วย
อืม
แล้วก็สีเบจด้วย
ค่ะ อือฮึ
ราคาเนี่ยเป็นราคาพิเศษเฉพาะวันนี้นะคะ แปดร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น ถ้าไปสั่งซื้อวันอื่นจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท
จริง
เราจะเห็นของ Complex Biz ตัวนี้หรือว่า
อือฮึ
C Biz ตัวนี้ เฮ้ย
ใช่ อะไรคะ
<laughs> ผูกผูกผูกโบด้วย
อะไรคะ
เออ
คือผมสั้น คือตอนแรกเนี่ยเราคิดว่า
อ่ะ
เอ๊ะทำไมผูกหางแยมเนี่ยทำไมถึงอยู่
ไม่จะอยู่ไหม อ่า
ก็เลยแบบลองผูกผมตัวเอง ซึ่งผมตัวเองเนี่ยสั้นพอผมตัวเองสั้นเสร็จแล้วเนี่ยอยู่นะ
ค่ะ
เห็นไหม
อ๋ออยู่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 นะ
อยู่เลย
ซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยอย่างที่บอก
อยู่ อยู่จริงๆอ่า
<laughs> อยู่ดีเกิน นิ่งแน่นเกิน เออ นะคือแบบว่าไม่ไม่ได้ล้างผมเราจนเจ็บเพราะว่าแบรนด์นี้เนี่ยจะเน้นถึงความ
อ่านะคะอ่า ใช่
smooth เวลาที่ใช้ไม่ว่าจะเป็นกิฟที่เราเห็นกันที่ประดับด้วยคริสตัลสวารอฟสกี้
ถูก อือฮึ ใช
หรือ่ว่าจะเป็นที่คาดผมของแบรนด์ Complex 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 Biz นี้นะคะคุณผู้ชม
อืม ใช่ค่ะ
ก็คือเวลาใช้มันจะนิ่ม แล้วก็หลายท่านบางทีอยากได้อ c เซสซอรี่สวยๆใส่ผมติดผม
อืม
แต่ว่าเจ็บต้องอดทน
จริง ถูก
ทั้งวันไม่ไหว แต่ตัวนี้สวยด้วยไม่ต้องอดทน
อืม แล้วก็ใส่สบายด้วยนะ
นะ
ก็อย่างที่บอกว่าราคาเนี่ยของเขาเนี่ยนะคะ
อ่า
เป็นราคาที่คุ้มค่าเลยสำหรับ แปดร้อยแปดสิบ บาทนะคุณผู้ชมสามสีที่คุณได้เลือกเลย
ค่ะ
ถ้าพูดถึงเนี่ยถ้าไปห้างทั่วไปนะคะของบ้านของบ้านเราถูกไหมแยมถ้าห้างทั่วไปเนี่ยราคาก็ประมาณนี้เนาะนะแล้วก็ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาส่งมาถึงที่นี่เนี่ยบอกว่าราคาเขาก็ไม่ได้แพงมากเลยนะ
อ่า ใช่ อ่า
แล้วก็เป็นของที่ผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นด้วย
อ่า ค่ะ ใช่แล้ว
และเดี๋ยวเราจะลองทำมวยผมนะคะ ซึ่งเป็นทรงผมเหมาะสำหรับหน้าร้อนทุกหน้าเลยของบ้านเราก็ได้เด็กๆชอบมวยผม
เออ
ผู้ใหญ่ชอบมวยผมหรือว่าทรงเทรนด์แบบเกาหลีแยม
ค่ะ
ที่เขาชอบแบบมัดจุกอะ่ะ
อ่า อ่ามัดแบบมวยขึ้นไปทรงโดนัทอะไรอย่างนี้ที่เขาบ่อกกัน
ที่พูดกันง่ายๆเลยอ่ะ อ่า ใช ทรงโดนัทแบบน่ารักน่ารักอ่ะคุณผู้ชมตัวนี้เนี่ยก็ใช้ได้ด้วยนะคะ
อืม
เดี๋ยวเราจะลองดูว่า
ลองลองมัดสูงมีหางก็น่ารักไหมลองก่อนไหมเอามวยก่อนมวยก่อนอ่าเรามัดไม่ได้เหรอ
น่ารักเมื่อกี้เรามัดแล้วนี่นะ อ่า
อ่ะ
ใช่เราเรามวยก่อนละกัน
อ่ะมวยก่อน
อ่าเดี๋ยวเราจะลองมัดสูงอีกทีนึงนะคะคุณผู้ชม
อ่า ถ้าเวลายังเหลือนะ แต่ยังไงระหว่างนี้คุณผู้ชมชมอยู่ก็สั่งซื้อได้นะคะ
ใช่นะคะ
ลองเลือกสีสีที่คุณผู้ชมชอบละกัน
อ่า
จะดำหรือว่าจะแดงไวน์หรือว่าจะสีเบจนะคะ
ถูกต้อง
สามสีนี้เนี่ยถ้าปกติสั่งซื้อวันอื่นจะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทแต่ว่าถ้าสั่งซื้อวันนี้นะคะ
อือฮึ
แปดร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น อันนี้สองทบใช่ไหม
ใช่สองทบ
อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวหันให้คุณผู้ชมเห็นฝั่งนี้ปะ
นี่ อุ้ยน่ารักจังเลยแยม อันนี้เป็นสีดำ
นี่
สีดำก็ได้เข้ากับผมสีดำแยมด้วย
อ่า
แล้วเราสีสีแม่
ด้วย <laughs> สีดำแยมด้วย
ทำไมสี
เออ
แล้วก็เรายังมีแบบโลโก้ซีบิทของเขาด้วยอ่ย่างนี้น่ารักมาก
อาติดสีทองตัดกัน
ใช
หรูเล่ยนะหรูหรานะ
อ่านะคะ น่ารักเลยนะคะคุณผู้ชม
อืม
นี่เห็นไหม
อืม
เจ้านางน้อย
เจ้า
เจ้านางน้อย น่ารักจังเลยอ่ะ
เจ้า
เห็นไหมมวยผมแบบนี้เหมือนคนเหนือเลยคุณผู้ชมนะคะ
อืม
ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า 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 เบอร์โทรของเรานะ รีบโทรเข้ามาจับจองนะคะ สินค้าถ้าอยากได้รีบสั่งรีบสั่งซื้อเลย
ค่ะ
เพราะว่าเราแนะนำนะ เพราะสินค้าเราโซเอาแล้วโซเอาเลยนะคุณผู้ชมอ่า
ใช่
นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะลองมัดผมแบบสูงๆดูเนาะนะคะ
อ่า โอ
อันนี้เป็นมวยอย่างนี้น่ารักเนาะ
้ เอ๊ะเป็นมวยด้านหน้าเป็นแบบนี้
เออ น่ารักเนาะเอ้ยเหมือนแบบเหมือนแบบลุคแบบ
<laughs> จะสั่งนี้ เอ็นถ่ายแล้วอืมคาวาอิ
เออลุคแบบ น่ารักสไตล์ญี่ปุ่นเอออะไรอย่างนี้นะคะ
คาวาอิเดสเน่ <laughs> อ่า
เออ <laughs> ฉันมัดไม่ได้ล่ะสิเออ
นี่ <laughs>
นะคะ เป็นยางรัดผมที่ฉันมัดไม่ได้
เออ
นี่อุ๊ยอุ๊ย
นะ ทำไมทำไม
ทนทานนะ ทนทานนะ
เออทนไหมอ่ะแบบโหเอาไปทบตั้งหลายยืด
อ่า ทนทานนะ
เอาไปยืดคาดผม
จริงๆใช่
แต่ว่าก็กลับมาเป็นรูปทรงเดิม
กลับมาเป็นรูปทรงเดิม
เออ
เมื่อกี้เนี่ยเรายืดเยอะมากเห็นไหม
ใช่ใช่
วิธีการยืดต่างๆเลยใช้ได้เยอะมาก แล้วก็ทนทานมากๆด้วยนะคะ
อ่ะ อ่ะ
สำหรับตัวยางรัดผมด้วย เอาล่ะเดี๋ยวเราจะรวบสูง
ใช่อ่ะมาที่พี่นุก รวบสูง เอาสีอะไรดีสีสีแดงละกันสี
อ่า รวบสูง โอเคค่ะ
สีเบจหรือสีแดงดี สีเบจรวบสูงไปแล้วไหมใช่ไหม
สี
เมื่อสักครู่
อ่าใช่ เอาสีแดงแล้วกันนะคะรวบสูง
อ่ะ สีแดงอ่ะ รวบสูง
เพื่อที่จะแบบเวลารวบสูงๆแล้วเนี่ยจะได้ดูน่ารักน่ารักใช่ไหม
เออ เพราะปกติรวบสูง เพราะรวบตึง รวบสูงแล้วมันจะเจ็บมาก
อ่าใช่ เหมือนว่ายางรัดผมเนี่ยรัดผมแล้วเนี่ยก็จะดึงดึงผมด้วยอ่าหรือว่าถ้าสมมติเนี่ยใช้เป็นยางเป็นเส้นๆบางทีนี่จะปวดแบบดึงแบบเป็นเส้น
เออ อ่าใช่ เออ
ถ้าเป็นเส้นๆเนี่ยเขาจะดึงผมเป็นกระจุกกระจุกนะเออพูดถึงเล่าถึงประสบการณ์ตอนผมยาวเออจริงๆเขาจะดึงผมเป็นกระจุกเออ
ค่ะ อืม <laughs> เมื่อก่อนตอนเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าเมื่อก่อนตอนเป็นผู้หญิงตอนนี้ก็เป็นผู้หญิงนะคะ เป็นผู้หญิงนะคะ เออ
อ่า
นะคะ
นี่
นี่เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู
ส้นสูง เฮ้ยน่ารัก
นี่นะคะ โชว์ให้ดูเลย
โลโก้อยู่ไหน
โลโก้อยู่ข้างนี้ค่ะ
อ่ะให้คุณผู้ชมดูไอ้ยน่ารักจัง
นี่ อ๋อน่ารักเนาะ
นี่โลโก้อยู่ฝั่งนี้นี่
ใช
่
น่ารักเลยอ่ะแยม
ไอ้ค่ะ
อ่า
จริงๆแล้วยำก็น่ารักอยู่แล้วนะแต่พอใช้ที่รัดผมอันนี้
ศูนย์สองหนึ่งสองสามสี่เก้าเก้าเก้า นะคะ
<laughs> เหรอคะ
Shop Price ของเขาเนี่ย แปดร้อยแปดสิบบาทนะ คุณผู้ชม สาม สีให้คุณได้เลือกเลย ทั้งสีแดงไวน์ที่แยมกำลังผูกอยู่น่ารักมากๆนะคะ
อ่า
แล้วก็เป็นสีเบจด้วยนะ แล้วก็สีดำด้วยนะคะ
ค่ะ
สองสีแบบนี้เนี่ยรีบซื้อกันเลยสั่งจองกันเลย ถ้าคุณเนี่ยไม่ได้ซื้อวันนี้นะ คุณอาจจะรอไปวันพรุ่งนี้ก็ได้ราคาของเขาเป็นราคาปกตินะคะ
อืม
ในวันพรุ่งนี้คือหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
บาท แต่สำหรับวันนี้ Shop Star Value ของเราเลยนะคะ เป็นราคาพิเศษค่ะแปดร้อยแปดสิบ
อ่า
บาทเท่านั้นนะ เลือกสีกันเลย ศูนย์สองหนึ่งสองสามสี่เก้าเก้าเก้า นะคะ คุณผู้ชมนี่เห็นไหมอันนี้แยมนี่
นี่ รัดข้างๆไอ้จับไม่จับไม่เรียบอ่ะอ่าแต่ว่าก็ไม่ดึงนะ
พยายามเออเอออย่างนี้แบบนี้น่ารัก นะคะ อ่าอย่างนี้น่ารักอยู่ไหมถามว่าอยู่ไหม่ไม่ลื่นอย่างที่บอกว่าเขาทำจากผ้าชีฟองจอร์เจียนะคะ
อยู อืม
ซึ่งใช้ความยาวถึง สอง เมตรเลย ความยาว สอง เมตรของเขาเนี่ยเวลาคุณยืดนะคะ
อืม
ตัวตัวยางรัดผมของคุณแล้วนะคะ ที่รัดผมเนี่ยให้สุดแล้วเนี่ยผ้าของเขาเนี่ยนะคะ ก็จะยังเป็นริ้วๆเป็นรอยอย่างสวยงามด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตัดเย็บต่างๆนะ คุณผู้ชมเขาใช้ช่างผู้เชี่ยวชาญและมีฝีมือมากๆเลยนะคะ ของประเทศญี่ปุ่นด้วยค่ะ
อืม
คุณผู้ชมนี่แหละ เส้นรอบวงของเขาด้านในประมาณ
ค่ะ
สิบสาม เซนติเมตรนั่นเองค่ะอ่าสีดำ
อืม นะ
สีแดงไวน์ที่แยมนะคะ แล้วก็สีเบจด้วยนะคะ
ค่ะ
น่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังมีโลโก้นะคะ Complex Biz นะคะ
ใช่
C Biz นั่นเองค่ะ คุณผู้ชมเป็นแบรนด์ดังจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะ
อ่า
ช่วงเวลานี้เนี่ยนะคะ
อ่าฮะ
ใกล้หมดเวลาลงแล้วนะคะ เราขอบอกหน่อยช่องทางการติดต่อของเรา เบอร์โทรนะคะ ศูนย์สอง
หนึ่งสองสามสี่เก้าเก้าเก้าค่ะระหว่างนี้ก็คุณผู้ชมตัดสินใจสั่งซื้อได้เลยทันทีนะคะ call center ของเรารอรับสายอยู่อ่ะเดี๋ยวทำผม
หนึ่งสองสาม อืม ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้มวยผมเลยเลยนะคะหรือว่าจะเข้าไปดูนะคะ
ให้แบบสวยๆเออ
ดับเบิลยู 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 ดอท SHOP CH ดอท ไอ เอ็นดอท
อ่า
ที เอช ได้ค่ะ เอาล่ะ ช่วงเวลานี้นะคะ นุกและแยมหมดเวลาลงแล้วต้องขอลาไปก่อนพร้อมความน่ารักของแยมนะคะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ที่รัดผม Madmoiselle ค่ะ รหัสสินค้า หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าสามสาม ค่ะ ราคาพิเศษวันนี้ แปดร้อยแปดสิบ บาทนะคะ จากราคาปกติของเขา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท มีสีดำ สีแดงไวน์และสีเบจค่ะ